เอางี้พี่มิกอย่าไปแยกเขาเลย
ทำไม
มีนกับแฟนให้อยู่คู่กันดีกว่า
เอาจริงเหรอ
จีน่าเอาไหมล่ะ
เอาแค่สองคนก็ได้ไม่ต้องมีอ่ะก็ชนะ
ได้
เกมแต่งยอมป่ะ
พี่จีน่าเหรอ
เออ
ก็ได้ครับ
งั้นสลับ
คณิตคิดให้ลงแก้ว
16บวก15ลบ8ลบ3
16บวก
15ลบ8ลบ3
6บวก15เป็น
30วิสุดท้ายเร็วเร็ว
ไป
6บวก8ลบ4ลบ3โยนไปด้วย
6บวก8ก็14
ลบ4
ก็14
ลบ4
ก็10แล้วก็บวก13
ลบ3
ลบ3 7
6บวก12 18ลบ4บวก13
14 27 27 27
8บวก16บวก14ลบ5
38ลบ5 33
เอาไป
สีแดงนะครับได้ไปทั้งหมด6คะแนนแน่นอนที่สุดรับไปก่อนเลย1ดาว เกมที่2เกมส้มหล่น
เล่นให้เด็กมันดูพ่อ
เดี๋ยวเขาของโชว์ก่อนคนแรกครับ
ได้เพราะทีมคุณนำคุณต้องเล่นก่อนอยู่
ให้มีแฟนดูว่าคนที่เล่นเก่งและไวเป็นยังไง
ได้ พร้อมนะครับผมทำให้ไวกว่าสัปดาห์ก่อนนะถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ไปพ่อไป
ใกล้ๆเดี๋ยวโดน
โอ้ยอย่างไวอย่างไวเอาเลยเอาเลยสีชมพูสีชมพู
ใกล้
เอาเลยเอาเลยลูกนั้นน่ะเอาเลย
ถอยไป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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไวนะ
จริงเหรอ
ไม่ฟาวเลยและทำไปได้เร็วมาก
สำเร็จเว้ยสำเร็จ นี่ไงพวกเรารวมตัวกันของจริงไง เป็นไงเศร้าเศร้าเป็นไงล่ะเศร้าเลย
เราลองเริ่มเสียดายจุดที่เกี่ยวคุณ
ไงล่ะแล้วไล่เขาอ่ะเป็นไง
ไม่
มาถึงคนที่สองของทีมสีแดงพวกคุณจะส่งใครมาเล่นครับ
เชอร์เบลครับ
มา
หนูมีหน้าที่มอบหมายให้พี่ๆหนูทั้งสองคน ถ้ามันเข้าใกล้หนูขอเองเดี๋ยวลวนลามมันให้เต็มที่ค่ะ
ผมจะเข้ามา
จำได้ว่าสัปดาห์ก่อนนู้นจีน่าเข้ามาทำอะไรนะ
เขามากวนมาป่วน
ไปไหนมา
เร็วเร็ว
ไปไหน จีน่าควร
เร็วว่ะเร็วว่ะเร็วว่ะ
จีน่า
เร็วว่ะ
จีน่า
เร็วว่ะ
ยาวถามว่าเมื่อวานไปไหนมา
ฟาวไปทั้งหมด4ลูกบวก8วินาที
คือเข้าใจไหมบางทีเราเป็นคนใส่ใจเพื่อนไงเราก็เลยสนใจว่าเพื่อนอยากจะคุยอะไรกับเรา
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้ามันเดินเข้ามาผมจะต่อยท้องมันทุบต้นขาแล้วลากมันไปหลังเวที
ไปทำอะไรครับ
ชำเรา
เป็นคนตรงไปตรงมาชอบ พร้อมไหมครับทำให้เร็วนะเชอเบลนะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มไป
You can link เชอเบลเชอเชอ
เฮ้ย
ลิงเชอเบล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 
อย่าไปฟังอย่าไปฟังเล่นไปอย่าไปฟังเล่นไปอย่าไปฟังเล่นไปอย่าไปฟัง เกียร์ง่ายกว่า
ลิงเชอเบลส้ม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 
ฟาวไปหนึ่งลูกนะครับแต่ว่าใช้เวลาค่อนข้างที่จะดีแต่จะดีกว่านี้ถ้าไม่มีคนมาร้องเพลงอยู่ข้างๆ
ใช่แล้วไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนของเรา
ลิงเชอเบลเชอเบลลิงเชอเบล
มันมีแต่ลิงไมเบล
เพลงประจำตัว
ครับ รู้สึกยังไงกับการแข่งเมื่อกี้
ในใจหนูอยากหันไปตะโกนคือถ้าที่บ้านไม่สอนมารยาทมาดีอะ
แต่พอที่บ้านสอนมารยาทมาเราเลยแค่จะตะโกนไปหันไปหาเขาแล้วพูดว่า
เราก็เลยแค่ฮึบแล้วทำต่อ
แต่ถ้าเกิดที่บ้านไม่ได้สอนมาใจจริงข้างในลึกๆเลยอยากจะหันไปพูดเขาว่า ครับผมดีนะดีนะที่เราไม่ได้พูดออกไป
เราเด็กรักนะ
เด็กมันรัก
เด็กรักเด็กรัก
เล่น
รักเล่น
แต่งเพลงให้นะแต่งเพลงให้นะแต่งเพลงให้นะ
โอ้ต่างคนต่างรักดีดี อ่ะ set up ไปเลย มาถึงตานิกกี้แล้วครับคนสุดท้ายของทีมสีแดง
ได้ครับพ่อโอเค
อย่าลืมนะนิกกี้ฝั่งนี้สดสดทุกคนนะ
ได้ครับ
เราทำให้เร็วไว้ก่อน
แต่เราต้องบอกตำนานนิกกี้ไว้ไหมว่าเป็นคนที่ทำเวลาได้เร็วแต่ทำลูกตกเยอะที่สุดเลย
ก็เป็นไปได้
4 ลูก สมาธิพ่อ
เฮ้ย
คราวนี้ทำให้ดูแล้วนะ
นิกกี้จริงจังน้ำตาจะไหลอ่ะ
ฮะ
หนูน้ำตาจะไหลไม่รู้ว่าจะดีใจหรือว่าจะเสียใจดีตอนเนี้ย
เดี๋ยวรอดูผลงานแล้วพี่จะช่วยตอบ
เมื่อกี้พวกเรานิกกี้ดูจริงจังมากหนูเลยจะดีใจแล้วหัน
เกือบแล้วหันไป หันกลับมาทีนี้ตอนแรกแค่น้ำตาคอหันมาน้ำตาไหล พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ทำให้เร็วและอย่าพลาดนะ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ส้ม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 เร็วเร็วส้มส้มเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ส้มส้มเร็วกว่านี้ส้มส้มเร็วกว่านี้ใกล้ใกล้ส้มส้มเร็วกว่านี้ส้ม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 เร็วนี้ส้มส้ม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 ส้ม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 
โอ้โห ไวมากและไม่พลาดเลย
ไม่ได้เป็นเพราะผมเลยไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยมันอยู่ที่คาถา พ่อ
ต่อไปตามพวกหนูใช่ปะ
ใช่เอาคาถามา
ถ้ามินเป็นขอให้ไหม
ถ้าน้องสองคนไอ้มีนกับแปนให้
ได้จีน่า
ไม่ให้
เพราะอะไร
เกลียดมัน
เรียกว่าสีแดงทำเวลาได้ดีมากฟาวไปเพียงแค่ลูกเดียว
ครับ
เวลาทั้งหมดที่พวกคุณทำไปบวกแค่2วินาที
ครับผม
ถือว่าสุดยอด
ครับผมครับ
มาถึงทีมสีน้ำเงินบ้าง ใครจะเป็นคนแรก พร้อมนะครับ ทำให้ไวนะถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
โอ้ยโอ้ยอย่างไวอย่างไว ไวไว
เฮ้ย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 ลีเงี้ยจีมาเดี๋ยวมาจ่าจ่าที่จะมาตาจีจูตาจีจีจีตาตาตาจีจูตาจีจีจีตาตาตา
ไวมากแต่พลาดไปหนึ่งลูก
จะไวจะไว
จะไวจะไวมาก
คนต่อไปเป็นใครครับของทีมสีน้ำเงินจะเป็นมีนหรือแปลน
หนูให้
มีนก่อนจะเอาคาถาพี่ป๋องด้วยไหม
ขอลองสักยกได้ไหม
มานี่มานี่มานี่
ให้เด็กมันหน่อย
หันหลังเลยฮะ
พ่อให้เด็กมันหน่อยน่ารักมีน่ารัก
เหนื่อยใจ
ลืมภาพเมื่อกี้ไปนะลูกไปเข้าที่
มา
ยังไงก็ไม่หล่นมีน
มา
เรามั่นใจขนาดไหนกับคาถาที่อาจารย์ป๋องให้ไปเมื่อกี้
100%
เฮ้ยโอเคโอเค
ไม่หล่นเหรอ
หล่นหมด หล่นตามกางเกงอาจารย์ป๋องเนี่ย
โอ้โหลีลาการลงคาถาอาคมของพ่อป๋องเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย <laughs> เห็นแบบนี้แล้วนะคะอยากจะรู้เลยเลยค่ะว่าจบมาจากสำนักไหนกันนะ <laughs> ช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าคาถาอมิตรพุทธอมิตรพุทธที่พ่อป๋องถ่ายทอดให้หนุ่มมีนนั้นของเขาจะเร่งขนาดไหนไปพักเตรียมตัวเตรียมใจกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
พร้อมถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ไปชมพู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 
ตรงตั้งสติไม่เป็นไร
ชมพูชมพู
ช้าเร็วได้แต่อย่า
ชมพู
ช้าเร็วได้แต่อย่า
ชมพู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 
ไวมากแทบจะไวที่สุดแต่ฟาวไป2ลูก
ไวจริง
เราไปให้คาถาความไวเขาอะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าป๋อง
เมื่อกี้เราให้ผิดคาถา
เพราะว่าป๋องกับ
เมื่อกี้ที่เราพลาดเพราะเราหรือพลาดเพราะคาถาพี่ป๋อง
ใจผมอะเห็นสีขาวๆอันเนี้ยมันไปซิงกับขาวๆบางอย่าง ที่อยู่ภายใต้ร่มผ้าพี่ป๋อง
ภาพหลอนเมื่อกี้
มันก็เลยกลัวกล้าๆกลัวไม่กล้าเอานิ้วไปเขี่ยมันแบบจะเขี่ยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
คนสุดท้ายของทีมสีน้ำเงินเป็นทีของแปลนบ้าง
ครับผม
เอาคาถาอีกไหม
ขอร้องอะแปน
ไม่หนูเมื่อกี้เป็นคาถาไวที่ให้มีนไป
อ๋อเมื่อกี้ผิดพลาดนิดหน่อย
เอาคาถานิ่งให้พี่ผมได้ไหม
ได้ครับผม
คาถานี้ไม่พลาดนะ
ไม่พลาดนะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงทะลุแม้เลยเป็นไง
ขอยาดม
ตาเขเลยมันตาเขเลยตาเขเลย เป็นตาเขเลยเป็นไง
ความหวังอยู่ที่แปนเพราะว่าตอนนี้ทีมนี้โดนฟาวไปทั้งหมด6วินาทีแล้วนะครับผม แต่ถ้าเราทำเร็วและไม่ฟาวเลยยังกู้
มีสิทธิ์
โอเคครับ
พร้อมไหมครับ
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
อีกสักห้าไหม
ไม่กดดัน
ไม่เป็นไรแล้วครับผม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว เริ่ม
ชมพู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 
ไปแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วมองดี
ชมพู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 
2 3
ชมพูชมพู
2 3
ชมพูชมพู ชมพูชมพู
4
ไอ้แม็กเป็นไงเจ๊คาถาไปเลย
ตอนแรกก็ประมาณ 3-4 ลูกหลัง
ผมชอบแฟน
โดนคาถาไปปุ๊บมันมองหลายๆลูกแล้วมันตาลายครับ
ตาลายเฮ้ย
คาถาสุดยอด
เมื่อกี้เราเอาคาถาอะไรให้เขาไป
ผมเอาคาถามีเดียเขาไป
เฮ้ยคาถาอะไรนะ
เป็นคาถาที่เอาคุณลองดูแล้วกัน
คุณลองดูสิคุณลองสิ
อุ๊ยตายแบบนี้เขาเรียกว่าเทกระจาดเลยไหมล่ะคะเนี่ยหนุ่มแป้งของเราตาลายเขี่ยไปเขี่ยมาโอ้โอ้โอ้ลวงหมดเลยทุกสีค่ะยกเว้นสีส้ม ดูแล้ว สีน้ำเงินน่าจะชนะได้ยากนะคะเนี่ยแต่อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะเดี๋ยวให้เวลาหนุ่มแปลนนะคะไปพักให้หายตาลายกันสักก่อนค่ะช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าเวลารวมของทั้งทีมจะแตกต่างกันขนาดไหน
มาครับมาดูเฉลยกันนะครับคู่แรกสำหรับทีมแดงก็คือ อาจารย์ป๋อง
ครับผม
กับจีน่า มา สีแดงนะครับอาจารย์ป๋องใช้เวลาไปทั้งหมด 17.69 วินาที ไม่ฟาวเลยด้วย
พี่ไม่พลาดนะ
แต่จีน่านะครับไวกว่าครับใช้เวลาไป 16.78 วินาที แต่ จีน่าฟาว1ลูกดังนั้นบวก2เป็น 18.78 วินาที ตอนนี้สีแดงนำอยู่นะครับมาดูคู่ที่ 2ระหว่างเชอร์เบลกับ
นี่16ตลอด
มีน เชอร์เบลใช้เวลาไปทั้งหมด 20.81 วินาที แต่ว่าฟาว1ลูก บวกไป2วินาทีนะครับ
20
อ๋อคือ
มีนเร็วมากมีนใช้เวลาไปเพียงแค่ 16.03
เดี๋ยวก่อนนะ
แต่ฟาว2ลูกก็เลยบวก4วินาที
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพ่อถ้าตัดแฟนออกเนี่ยชนะแล้วนะ
ใช่พี่ แพ้เพราะเอง
ไม่แน่ไม่แน่ แพ้เพราะ ไม่ได้แพ้เพราะอะไร
ไม่มีอาจารย์ป๋องก็เลยแพ้
แพ้เพราะ มาดูคู่ที่3ระหว่างนิกกี้ กับ แปน นิกกี้ใช้เวลาไป 15.78 เฮ้ย วันนี้นิกกี้เร็วสุดนะครับ 15.78 และไม่ฟาวเลยส่วนแปลนนะครับ ใช้เวลาไป 16.38 แต่บวกไปอีก 12 วินาที เวลารวมของสีแดงก็คือ
เท่าไหร่
56.28 วินาที
ฝั่งนู้นเท่าไหร่
สีน้ำเงิน ใช้เวลาไปทั้งหมด 67.19 และแน่นอนที่สุดครับสีแดงรับเพิ่มไปอีก2ดาว สีน้ำเงินครับ คุณมีสิทธิ์สู้เพราะว่ามีให้ชิงถึง 3 ดาวนะ กับเกมนี้เลยครับ ขาหนีบทรงพลัง กติกาง่ายมากเลยครับ ส่งตัวแทนมาทีละ 1 คน เราเพียงแค่ใช้ขาหนีบเนี่ยนะหนีบไม้แบตแล้วก็ตีให้ลงหลุมให้มากที่สุดภายในระยะเวลา 60 วินาที ทีมไหนที่ทำคะแนนได้มากกว่านะครับ เอาไปเลย 3 ดาว แต่อย่าลืม หลุมข้างหน้ามีให้เลือกถึง 3 หลุม แต่หลุมใกล้นี้มีให้เพียงแค่ 1 คะแนน หลุมกลางมี 2 หลุม หลุมละ 2 คะแนน ส่วนหลุมไกลสุดคือลูกละ 3 คะแนน จะต้องเล่นให้ดูไหมเป็นกันทุกคนไหม
พ่อโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์หน่อย
พ่อโชว์หน่อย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 
โชว์ให้เด็กมาดูหน่อย
เราก็จะต้องหนีบให้มันแน่นปั๊บ แล้วเราก็
เฮ้ยลูกเดียวนะลูกเดียวนะ
เดียวเลยอะ
แรงมาก
ทีเดียว
มาเลย
เอาหน้าพี่จีน่าได้ไหมหน้าพี่จีน่าได้ไหม
แรงว่ะ
ทำไมเก่งจัง
ไม่งั้นจะมีลูก3เหรอครับ
สูตรทำไงนะ
ซ้าย 5 ขวา 7 ตรง 11 เสย มันจะติดตรงเสย2สีแดงต้องเล่นก่อน
ครับ
เพราะคะแนนนำคนแรกของคุณคือ
ป๋องกระพล
ป๋องกระพล
ครั้งที่แล้วได้2คะแนนครั้งนี้กี่คะแนน
ครั้งนี้ผมตั้งเป้าแบบว่าแบบสัก4ก็แล้วกัน
นี่
สัก4ก็แล้วกัน
เดี๋ยวพี่ป๋องเล่นให้ดูก่อนคุณเตรียมไว้นะว่าคุณจะส่งใครมาเจอพี่ป๋องโอเคไหมครับ
ให้พ่อให้พ่อ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
60 วินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ไปพ่อ โอ้ยนึกถึงเชอร์เบลไว้นึกถึงเชอร์เบลไว้นึกถึงเชอร์เบล เชอร์เบล เชอร์เบลเชอร์เบล เชอร์เบล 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 ดีได้ดีได้ดีได้ ดีได้ดีได้โอ้ยเชอร์เบลเชอร์เบลเชอร์เบล เชอร์เบล เชอร์เบล ดีได้ดีได้
ขาหนีบของพี่ป๋องเนี่ยเขาทรงพลังขึ้นเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะตีลงหลุมแบบรัวๆเลยเลยค่ะน่าเสียดายค่ะที่วันนี้เวลาหมดลงซะแล้วสิคะพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อนะคะว่าในเกมสุดท้ายทีมไหนจะคว้าดาว3ดวงไปได้จะเป็นทางสีแดงหรือสีน้ำเงินกันนะพรุ่งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ป๋องกระพล
ระวังจะไปเล่นป๋องกระพลตอนฟาดมาพอดีไปเยี่ยม ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เฮ้ยแปนร้ายว่ะเฮ้ยแปนร้ายว่ะเฮ้ย
สี่ครับ
ป๋องกระพลป๋องกระพลป๋องกระพลยังไงป๋องกระพล